สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันน้ำฝนสวรสน้ำแดงนะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในงานวันวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้หัวข้อการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ตามศาสตร์พระราชา โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มชมงานกันเลยนะคะ ตามน้ำฝนมากันเลย งานไม่ใหญ่แน่นะวี Good morning, teacher.
Good morning, Swadika.
Yeah. ค่ะ May I have permission to do an interview?
Sure, definitely.
What topic is your project about?
Reading, reading out loud. Like from children, different classes, they will come. We will let them speak some words. If they can pronounce it correctly, then we will give them the gifts.
Yeah. Thank you. Thank you. Thank you very much. ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ชุมนุมของน้องอนุบาลสามทับเจ็ดกันนะคะ สวัสดีค่ะน้อง น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงพนิดาจันสิริค่ะ
แล้ววันนี้ชุมนุมของน้องเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรคะ
แมงกะพรุนลอยในขวดน้ำค่ะ
โอ้ยอันนี้ใช่ไหมคะ ไหนน้องลองทำให้พี่ดูหน่อยได้ไหมว่ามันเล่นยังไงคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีหลายสีให้เล่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ โอเค งั้นขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ซุ้มชุมนุมของอนุบาลสองทับสองนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็มีน้องๆที่น่ารักสองคนจะมาให้สัมภาษณ์เรากันนะคะ สวัสดีค่ะน้อง น้องชื่ออะไรคะ
ชมพู
น้องคนนี้ชื่ออะไรคะ
น้ำมนต์ค่ะ
แล้วอันนี้เนี่ยคืออะไรเหรอคะ
นาเบลขวดน้ำ
อ๋อ แล้วมันเล่นยังไงคะ หลากสีเลย อันนี้ใช่ไหม เล่นให้พี่ดูหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ เล่นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันหนักไหมคะอันเนี้ย ไม่หนักใช่ไหม โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มชุมนุมของนักเรียนป สี่ทับสองนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์น้องกันค่ะ สวัสดีค่ะน้อง น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อคิตานค่ะ
แล้วชุมนุมของน้องนี่ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
พวงกุญแจเรซินค่ะ
ให้เอาดูขอดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้ยนี่นะคะ อันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ นอกจากอันนี้มีพวงกุญแจด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นที่รองแก้วค่ะ
แล้วอันนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
เอ่อไปใช้ประโยชน์ที่รองแก้วอะค่ะ แล้วก็เอาไปตกแต่งได้
โอ้ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ขอบคุณน้องมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหยกครับ ชื่อเอเชียครับ
ทำชุมนุมเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นกระดาษสบู่ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ สดใสมากเลยนะคะ แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างคะ
คือเวลาเราออกนอกสถานที่นะครับ บางครั้งเนี่ยเราจะเจอปัญหาที่ว่ามือเราสกปรกครับ การที่พกสบู่หรืออะไรไปเนี่ย บางครั้งมันไม่สะดวกครับ เราก็เลยเลือกที่จะทำเป็นอันนี้ขึ้นมา ด้วยความที่มันอันเล็กครับ มันพกพาสะดวกก็ใช้ได้ง่ายด้วยครับ ประมาณนี้ครับ
สีสันสดใสมาก ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ต่อกันที่ชุมนุมสุขุมสงบบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทค่ะ
ชื่อกัญญาค่ะ ทำชุมนุมเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่า flower ending ดอกไม้จันทร์ค่ะ
อันนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ เห็นมีความแปลกใหม่มากเลยค่ะ
แรงบันดาลใจแรกอะค่ะ ก็คือเราสังเกตเห็นถึงขยะในโรงเรียนนะคะ พวกเศษกระดาษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็เลยได้ไปคิดหาวิธีว่าเราจะทำอย่างไรกับปัญหาตรงนี้อะค่ะ เราก็เลยได้ไปพบว่าเออมันมีมูลนิธินะที่เกี่ยวกับการทำศพไร้ญาติ เราก็เลยบอกว่าเออทำดอกไม้จันทร์กันไหมแล้วเอาไปบริจาคให้พวกเขาค่ะ
ถือว่าเป็นชุมนุมที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวค่ะ ป่านแก้วค่ะ
ทำชุมนุมเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับกล้วยตากค่ะ
อ่าแล้วกล้วยตากนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
กล้วยตากนี้ช่วยลดเอ่อภาวะสินค้าล้นตลาดค่ะ แล้วก็เรานำมาแปรรูปนะคะ มันก็จะดีต่อกับคนที่ลดน้ำหนักหรือว่ากำลังไดเอทค่ะ เพราะว่ากล้วยตากของเราเนี่ยค่ะ มันมันตาลมาจากธรรมชาติค่ะ มันก็เลยจะเป็นผลดีกับคนที่ลดน้ำหนักอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ ซุ้มนี้เนี่ยก็น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ซุ้มชุมนุมของป หกทับหกนะคะ จะบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ น้องๆชื่ออะไรกันคะ
ชื่อบิวตี้ค่ะ
ชื่อขวัญข้าวค่ะ ชื่อไตเติ้ลครับ
อ่าแล้วชุมนุมของน้องเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นกังหันน้ำชัยพัฒนาค่ะ
แล้วกังหันน้ำชัยพัฒนาเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างคะ
ก็จะหมุนค่ะ แล้วก็จะทำจำกัดให้น้ำเสียแบบว่าออกไปค่ะ
โอเคค่ะ น่าสนใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อาคารร้อยปีชูชาติอนุสรณ์นะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมประกวด CPW Idol ค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่กิจกรรมประกวด CPW Idol นะคะ แล้วเราก็มาอยู่กับที่ผู้ประกวดคนแรกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโบตัน CPW ศูนย์เจ็ด ค่ะ
อ่าวันนี้พี่มีโชว์ความสามารถอะไรให้พวกเรารับชมคะ
วันนี้มาโชว์รำมวยไทยค่ะ
ค่ะ ขอแสดงให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
เดี๋ยวรอดูบนเวทีดีกว่าค่ะ
อ่าโอเคค่ะ งั้นรอติดตามรับชมเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆนะคะ แล้วก็อยู่กับท่านผู้ประกวดอีกท่านหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่ชื่อการ์ดครับ CPW ศูนย์ห้า ครับผม
แล้ววันนี้พี่ได้มีการแสดงโชว์อะไรไปคะ
วันนี้นะครับพี่การนะครับได้แสดงโชว์ทำนองเสนาะครับเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราครับผม
แล้วมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มีความมีระดับความที่มั่นใจมากครับ ตอนนี้มองจอหัวแล้วนะเออมั่นใจมากครับผม
ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่นะคะสู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อาคาร Hangar เก้าสิบเก้า ข้างหลังฝนนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมของรายวิชา Drone Based Learning นะคะไหนๆเนี่ยเราก็ได้มาถึงอาคาร Hangar แล้วนะคะเนี่ยต้องลองเล่นสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ งั้นเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะเราไปลองเล่นกันเลย ตามมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมบินโดรนนะคะ ก็ถือว่าท้าทายฝนมากเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ อุ้ยฝนอยากลองขับเป็นบ้างจังเลยแล้วมันต้องขับยังไงล่ะเนี่ย
น้ำฝนทำอะไรอ่ะ
อยากลองขับจังเลยอ่ะมันขับยังไงหรอ
เอางี้เราไปเล่น Flight Sim กันเถอะ
โอเค
อยู่ตรงนู้นไปกัน
let's go ค่ะก็กิจกรรมนี้คือสนุกมากๆเลยเหมือนได้ลองนั่งเครื่องบินแล้วก็ขับเครื่องบินจริงๆเลยค่ะก็ขอบคุณสำหรับความรู้วันนี้นะคะขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับงานวันวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งหน้าน้ำฝนจะพาไปทัวร์กิจกรรมอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้น้ำฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย